ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียน DIY หน่วยการเรียนรู้บูรณาการด้านสิ่งแวดล้อมในสาระภูมิศาสตร์กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ห้องเรียน DIY นี้เป็นห้องเรียนปฏิบัติการด้านสิ่งแวดล้อมร่วมกับชมรมคนรักรัตนบุรีในการรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนตั้งแต่ปีการศึกษา 2555 จนถึงปัจจุบัน ปัญหาขยะเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการกำจัดขยะไม่ถูกวิธีไม่คัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางทิ้งขยะไม่เลือกที่ขาดวินัยเรื่องการลดขยะบริโภคมากเน้นความสะดวกสบายมักง่ายไม่รู้จักใช้สิ่งทดแทนขาดการนำกลับมาใช้ใหม่ส่งผลให้ขยะล้นเมืองก่อให้เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมในทุกๆด้าน ห้องปฏิบัติการ DIY จึงมุ่งสร้างแรงบันดาลใจและปลูกฝังพฤติกรรมให้กับผู้เรียนในการลดขยะอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนด้วยการฝึกประสบการณ์จริงในการลดขยะจากการนำขยะหรือสิ่งของเหลือใช้มา DIY Do It Yourself ด้วยการลงมือทำด้วยตนเองให้เป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆหลากหลายรูปแบบภายในห้องปฏิบัติการจะมีวัสดุอุปกรณ์ระดับหนึ่งไว้ บริการผู้เรียนจะศึกษาขั้นตอนการทำสิ่งงอประดิษฐ์จาก YouTube DIY คณะครูกลุ่มสาระสังคมศึกษาการงานอาชีพและนักเรียนแกนนำหลังจากนั้นออกแบบและวางแผนสิ่งประดิษฐ์ดำเนินการสร้าง งอสิ่งประดิษฐ์ด้วยตนเองได้อย่างมีขั้นตอน ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนได้เห็นคุณค่าสิ่งของเหลือใช้รู้จักการนำมาใช้ใหม่มีพฤติกรรมในการลดขยะมากขึ้นมีความสุขเมื่ออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีรู้จักประดิษฐ์สิ่งของที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันในรูปแบบง่ายๆและเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเองและส่วนรวมซึ่งจะเป็นการปลูกฝังผู้เรียนให้มีความรักในสิ่งแวดล้อมได้ไม่มากก็น้อย ชีวิตสีเขียวเริ่มต้นได้ด้วยตัวเรา DIY ลดการใช้ทำใหม่ใช้ซ้ำจะนำสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน